หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยประเด็นข่าวเกี่ยวกับนักเตะที่เตรียมย้ายออกจากทีมของเราไปในอนาคตอันไกลอย่างทางคลีวีน เคลเลเฮอร์นายด่านมือสองประจำทีมของเรากันก่อนเลย ก่อนหน้านี้มันมีรายงานข่าวออกมาว่าเจ้าตัวต้องการโอกาสลงสนามที่มากขึ้นหลังตกเป็นเพียงตัวสำรองอดทนของทางอลิสันเบเกอร์ในถิ่นแอนฟิลด์เท่านั้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มีการอนุมานกันต่อไปว่าเคเลเฮอร์อาจจะย้ายทีมออกไปตอนช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้และหลายสื่อก็เชื่อว่ามันอาจจะเป็นการย้ายทีมแบบถาวรอีกด้วย ทว่าล่าสุดตามการเปิดเผยของฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวคราวเรื่องการซื้อขายนักเตะก็ออกมายืนยันด้วยตัวของเขาเองเลยว่ามันจะเป็นการปล่อยตัวเคเลเฮอร์ออกไปเพื่อให้โอกาสลงสนามและไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพิ่มเติมในรูปแบบของสัญญายืมตัวเท่านั้นโดยมีหลายทีมที่พร้อมจะอ้าแขนรับเขาไปใช้งานต่อ จากที่ผมเข้าใจในตอนนี้ลิเวอร์พูลอาจจะมีการมองหาผู้รักษาประตูตัวสำรองคนใหม่เข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยนะโลมาโนโพสต์ผ่านทาง Twitter ส่วนตัวของเขา นั่นเป็นเพราะว่าตัวของคีวิน คีเลเฮอร์เองหวังว่าจะได้รับโอกาสการลงสนามที่มากขึ้นในฐานะผู้เล่นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอกับสโมสรอื่นในการแข่งขันฤดูกาลหน้า มันมีหลายสโมสรมากๆที่แสดงความสนใจในตัวของคลีวินเข้ามาแล้วและพวกเขาเหล่านั้นก็หวังจะยืมตัวเขาไปใช้งานหากทางลิเวอร์พูลให้ไฟเขียวกับการย้ายทีมในครั้งนี้ ไหนๆก็เปิดประเด็นมาเรื่องราวของนักเตะที่อาจจะต้องย้ายออกจากทีมของเราไปในการแข่งขันฤดูกาลหน้ากันไปแล้วข่าวที่สองของวันนี้เราขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่ถูกโหมกระแสข่าวลือขึ้นมาในช่วงไม่กี่วันนี้กันบ้าง เมื่อมันมีสื่อบางเจ้าที่อ้างว่าลิเวอร์พูลอาจจะมีการโละผู้เล่นทิ้งแบบยกชุดพร้อมกันมากถึง สิบสี่ คนและหนึ่งในนั้นก็มีรายชื่อของทางคอสตาส ซิมิคาสแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซของเราติดร่างแหไปด้วย เขาย้ายจากโอลิมเปียกอสมาร่วมทีมแอนฟิลด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบ ได้สนนราคาสุดถูกเพียงแค่ สิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านปอนด์ก่อนที่จะพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นแบ็กอัพอันยอดเยี่ยมของทางแอนดรูโรเบิร์ตสัน นั่นทำให้กระแสข่าวเรื่องการที่ทีมของเราจะขายเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ดูจะไม่ค่อยสมเหตุสมผลในตัวของมันเองอยู่แล้ว และล่าสุดมันก็มีการออกมาแก้ข่าวเป็นที่เรียบร้อย เมื่อทางจานิส โชเลียโนปูรอส นักข่าวคนดังชาวกรีซได้ออกมาประกาศชัดเลยว่าซิมิคาสจะอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไปในฤดูกาลหน้า และนั่นก็เป็นความประสงค์ของเจ้าตัวที่ตรงกับทางเยอร์เก้น คล็อปป์ คอสตาส ซิมิคาสไม่ได้อยากจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้แบบที่มีกระแสข่าวออกมานะ โชเลียโนปูรอสทวีต เยอร์เก้น คล็อปป์เองก็ไม่ได้อยากจะขายเขาออกไปเหมือนกัน ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่ามันไม่ควรจะมีข่าวออกมาด้วยซ้ำเรื่องการอำลาสโมสรของคอสตาส ซิมิคาสนั่นคือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้น แฮชแท็ก ลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับ ทั้งนี้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้จักโชเลียโนปูรอสเขาคือนักข่าวคนแรกที่ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องการจะย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลของทางซิมิคาสนั่นเอง ดังนั้นการออกมาให้ข่าวของเขาจึงมีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างยิ่ง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูประเด็นเรื่องโอกาสในการคว้าตัวทางเมสัน เม้าท์ห้องเครื่องเลือดผู้ดีจากค่ายสิงโตเนื้อมครามเชลซีกันบ้าง ในตอนนี้เขาเหลือสัญญาในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นและการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดก็ลากยาวมานานหลายเดือนหลังไม่สามารถหาข้อยุติร่วมกันได้ นั่นเป็นเพราะค่าเหนื่อยที่เมาส์รับอยู่ในปัจจุบันที่ตัวเลขเพียงแค่ เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ และเขาก็ต้องการค่าแรงที่สะท้อนความสำคัญของตนเองที่มีต่อสโมสร ทว่าทางเชลซีปฏิเสธที่จะให้ตามคำร้องขอ ล่าสุดตามการเปิดเผยของเบนจาคอบนักข่าวสายลิเวอร์พูลจากทาง ซี บี เอส Sport ก็ได้ระบุลงมาเลยว่าในตอนนี้มันมีโอกาสอย่างแท้จริงที่เมาส์จะย้ายไปลงเอยกับทางหงส์แดง แถมค่าตัวของเขาก็ยังน่าจะน้อยกว่า เจ็ดสิบ ล้านปอนด์แบบที่บรรดาสื่อทั้งหลายมีความพยายามจะปั่นกระแสกันออกมาตั้งแต่ตอนแรกอย่างมีนัยสำคัญอีกด้วย ด้าน Daily Express สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษก็ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกว่าโอกาสที่เมาส์จะอยู่ค้าแข้งกับทางเชลซีต่อไปในฤดูกาลหน้านั้นแทบจะเป็นศูนย์แล้ว เมื่อพวกเขามีเงื่อนไขในการปรับลดค่าเหนื่อยของนักเตะลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หากพลาดได้ตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในการแข่งขันฤดูกาลหน้า ซึ่งปัจจุบันสิงห์บลูเองก็รั้งอยู่เพียงอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางเรามีคะแนนตามหลังท็อปโฟร์ไกลถึง สิบเจ็ด แต้ม แถมลงเล่นมากกว่า หนึ่ง นัด ส่วนการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ก็ตกรอบไปแล้วด้วยน้ำมือของทางเรอัลมาดริด ไหนๆก็พูดถึงเป้าหมายการเสริมทัพในแผงมิดฟิลด์ของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สี่ของวันนี้ เรามาดูอีกหนึ่งคนที่มีข่าวพัวพันหนาหูกับทีมของเราขึ้นมาในช่วงไม่กี่สัปดาห์นี้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ห้องเครื่องตัวเก่งของไบรตัน หลังจากเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่น จนพาต้นสังกัดขึ้นมารั้งอยู่ในอันดับที่เจ็ดของตารางพรีเมียร์ลีกณเวลานี้ ทั้งนี้ไม่เพียงแต่ผลงานระดับสโมสรเท่านั้น แต่แม็ค อัลลิสเตอร์ยังเป็นกำลังสำคัญที่พาให้ทัพฟ้าขาวทีมชาติอาร์เจนตินาผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเมื่อปลายปีที่ผ่านมาอีกด้วย นั่นทำให้เขาได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังสโมสรถอนตัวจากการไล่ล่าจูดเบลลิงแฮม สตาร์ดังจากค่ายเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปแล้ว ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนก็ออกมาอัปเดตความคืบหน้าของดีลนี้ ระหว่างการจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาว่าลิเวอร์พูลได้เตรียมเข้าพูดคุยกับทางเอเย่นต์ส่วนตัวของทางนักเตะอีกด้วย สำหรับผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์นั้น คนที่ลิเวอร์พูลให้ความสำคัญเป็นอันดับแรกยังคงเป็นทางเมสัน เม้าท์เหมือนเดิมนะ โรมาโนกล่าว เขาเป็นนักเตะที่อยู่ในลิสต์ที่พวกเขาต้องการตัวมาตั้งแต่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์แล้ว อย่างไรก็ตามอีกคนหนึ่งที่พวกเขาให้การชื่นชมเป็นการพิเศษก็คืออเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ และพวกเขาก็จะมีการติดต่อเข้าพูดคุยกับทางตัวแทนของนักเตะในเร็ววันนี้อีกด้วย มันอาจจะเป็นช่วง สอง หรือ สาม สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อดูความเป็นไปได้ว่าเขาจะเปิดกว้างสำหรับการย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์หรือไม่อย่างไรกัน ในไม่ช้าเราจะได้ทราบถึงประเด็นนี้ ในตอนนี้แม็ค อลิสเตอร์ปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางไบรตัน ซึ่งนั่นก็เป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนถึงเจตนารมณ์ในการย้ายทีมของเขาในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วย เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้า ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ยังคงอยู่กับเรื่องของการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกัน แต่มาดูในภาพรวมของฝ่ายบริหารกันบ้างดีกว่า หนึ่งในคำถามยอดฮิตก็คือ เฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ป เจ้าของสโมสรลิเวอร์พูลจะให้งบประมาณสำหรับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่แก่ทางเยอร์เก้น คล็อปป์ในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ที่ตัวเลขเท่าใดกันแน่ ล่าสุดมันก็มีความกระจ่างชัดในประเด็นนี้ออกมาเมื่อทางอินดี้ไคล่านิวส์ได้ระบุตัวเลขออกมาเลย พร้อมบอกถึงคำร้องขอส่วนตัวจากทางคล็อปไปถึงบอร์ดบริหารของสโมสร ข่าวเจาะลึกพิเศษ เยอร์เก้น คล็อปได้แจ้งให้กับเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปรับทราบแล้วว่าเขาต้องการมิดฟิลด์ตัวใหม่อีกสามคนในช่วงซัมเมอร์นี้ และเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง อินดี้ไคล่านิวส์โพสต์ ตัวของเยอร์เก้น คล็อปป์เองเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของทีมดีว่าการเสริมผู้เล่นหน้าใหม่ในตำแหน่งแผงกองกลางคือสิ่งที่จำเป็นมากที่สุดของพวกเขาตอนซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้แหล่งข่าวหลายแหล่งก็ยังได้ระบุตรงกันหมดแล้วว่าสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลจะมีงบประมาณสำหรับการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้มากถึง สองร้อย ล้านปอนด์ด้วยกัน งานฉลองและพลุไฟกำลังจะถูกจุดขึ้นแล้วก่อนที่ทางอินดี้ไคล่านิวส์จะปิดท้ายด้วยการโพสต์เป็นอีโมจิให้รูปจับตาพร้อมด้วยภาพประกอบเป็นรูปของทางเยอร์เก้น คล็อปป์กับทางจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี ทั้งนี้การเปิดเผยตัวเลขดังกล่าวจะสอดคล้องกับนโยบายของสโมสรที่ต้องการยกเครื่องทีมใหม่หลังจากทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังอย่างยิ่งสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลนี้และนั่นก็คือเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมทีมของเราถึงถอนตัวจากการไล่ล่าทางจูดเบลลิงแฮมสตาร์ดังจากทางเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เพราะพวกเขาไม่ต้องการจะทุ่มเงินก้อนโตลงไปกับนักเตะเพียงแค่คนเดียวทว่าต้องการกระจายไปกับการซื้อนักเตะหลายคนเข้ามาเสริมทัพ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ